กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐชนน ศรีก่อเกื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่7อำเภอนาทวีสะบ้าย้อย สำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ประชาชนคนไทยล้วนแล้วอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 พวกเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธาน เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญปี 2560 ท่านประธานครับ มีคำถาม ถามว่า ใครอยากให้แก้รัฐธรรมนูญ ใครอยากให้แก้รัฐธรรมนูญวันนี้นะครับประชาชนทั้งประเทศ แบ่งออกเป็นสองฝ่ายสองพวกสองฝั่ง หนึ่ง ฝ่ายเห็นด้วยให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ สอง ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ มีอายุไม่เยอะครับ เกิดจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 มีคณะกรรมการยกร่างมาคณะหนึ่ง ทำการยกร่างรัฐธรรมนูญในภาวะการปฏิวัติรัฐประหาร คลอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา เลยเป็นที่มาของการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นผลไม้พิษ จากเผด็จการ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ถามว่าวันนี้ทำไมต้องมีการเสนอการแก้ร่างรัฐธรรมนูญปี 60 พรรคฝ่ายค้านบอกว่า รัฐธรรมนูญปี 60 เอื้อประโยชน์กับ ผู้มีอำนาจ พรรคฝ่ายค้าน บอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 บางมาตราเป็นอุปสรรคในการทำงาน และการพัฒนาประเทศ นี่คือปัญหาทั้งหมดครับ ปัญหาในสภาและ ปัญหานอกสภา ประชาชนสงสัยนะครับว่า รัฐสภาเนี่ย เขาแก้เพื่ออะไรครับ เขาบอกว่าฝ่ายรัฐบาลที่แก้เพื่อยืดอายุ ของรัฐบาล บรรดาสสทั้งหมด ที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้โดนตราหน้าว่า แก้เพื่อผลประโยชน์ในการทำงานของตัวเอง โดยเฉพาะมาตรา 144 แล้วท่านสวล่ะครับ ท่านก็โดนประณาม ว่าพยายามปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ท่านประธานครับ คำตอบทั้งหมด ความจริงใจที่สมาชิกรัฐสภาจะแก้ไข เพื่อประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศครับ ไม่ใช่ประโยชน์ของสส ไม่ใช่ของสว ไม่ใช่ของนายกรัฐมนตรี และไม่ใช่ของผม ท่านประธานครับ วันนี้พรรคภูมิใจไทย ประกาศชัดเจนครับ โดยการนำของท่านหัวหน้าอนุทินชาญวีรกุล พาพวกผมบรรดาสมาชิก 61 ชีวิต ลงไปแถลงข่าว ท่านประธานครับพวกผมก็ร่างมาหนึ่งฉบับครับ พรรคภูมิใจไทยก็ร่างมาหนึ่งฉบับ แต่โชคร้ายครับพวกเรามีสมาชิกแค่61คน และที่สำคัญนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลได้ร่าง รัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญมาหนึ่งฉบับแล้ว เพราะฉะนั้นหัวหน้าอนุทิน เลยลงไปแถลงข่าว ที่ด้านล่าง หัวใจสำคัญคืออะไรครับท่านประธาน ท่านอนุทินบอกว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยทั้งหมดมีมติ ว่า ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 ได้ โดยเฉพาะในมาตรา 156 ซึ่งถือว่าเป็นประตูในการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เองพรรคภูมิใจไทยนะครับ มีหลายคนถามว่า ไปแก้จุดไหนไปแก้มาตราไหน เราไปแก้มาตรานี้ก่อนครับถือว่าเป็นประตูหลักนะครับมาตรา256นะครับเมื่อกี้ผมขออนุญาต เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจหลักของพวกเราก็คือการตั้งสสรที่มาจาก ประชาชนสสรมาอย่างไรครับก็ไปดูร่างของฝ่ายค้าน มาดูร่างของฝ่ายรัฐบาล ว่าเขาบอกว่าที่มาอย่างไร แต่สิ่งที่พวกเราในฐานะสสอยากเห็นก็คือ สภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน หลายคนอาจจะกังวล ว่าถ้าแก้แล้วแก้ทั้งร่างจะมีปัญหา ท่านประธานครับวันนี้ พวกผมเอง พยายามฟังชาวบ้านอยู่ครับ ชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยครับ ต้องยอมรับครับ ทำไมที่เขาไม่เห็นด้วยครับ เพราะเขาบอกว่า พวกที่อยู่ในสภาน่ะแก้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง วันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกหลายคนต้องลุกขึ้นมาอภิปราย ชี้ให้เห็น ว่าสิ่งที่พวกเราแก้ ไม่ได้แก้เพื่อประโยชน์ของพวกตัวเราเอง มันแก้เพื่ออนาคตของลูกหลานของคนไทยในอีก10 ปี 20 ปี ในวันข้างหน้า ท่านประธานครับ หัวใจของรัฐธรรมนูญปี 60 ที่พรรคภูมิใจไทย เสนอให้แก้ก็คือมาตรา 256 ครับ มาตรานี้หัวใจหลักคืออะไรครับ สิ่งที่ผมอภิปรายท่านประธานในวันนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ก็จะได้ติดตามไปด้วยว่าไอ้มาตราที่พูดถึงเนี่ย ทำไมต้องไปแก้ วงเล็บหนึ่งครับ ญัตติ ขอแก้ไข ต้องมาจากคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ หรือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร1 ใน 5ของสภาเป็นผู้ยื่นเสนอร่างแก้ไข และสส สวนะครับ1 ใน 5ของรัฐสภาสามารถยื่นได้นี่ก็คือที่มาของ ร่างในการแก้ไข วงเล็บที่2นะครับ ในการเสนอต้องเสนอเป็นญัตติต่อรัฐสภาก็คือสส และสวเหมือนที่เรากำลังประชุมอยู่วันนี้ ต้องมีการพิจารณา3วาระครับ วาระที่1ขั้นรับหลักการใช้วิธีการขานชื่อ ลงคะแนนเปิดเผย มีเสียงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา นี่ก็คือหัวใจหลักสำคัญ ประเด็นนี้ถ้ามีการขานชื่อ มันเป็นการเปิดเผยตัวตน ของพวกเราสส สว ผลกระทบจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็เป็นเรื่องของจุดยืนของพวกเราครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธาน ในวงเล็บ4วาระ2พิจารณารายมาตราให้มีมติเสียงข้างมาก วงเล็บที่5ครับ เมื่อพิจารณาวาระ2เรียบร้อยแล้ว ต้องรอ15วันครับ เมื่อพ้นกำหนดให้พิจารณาวาระ3ต่อได้นี่คือข้อพิเศษ ของมาตราฉบับนี้ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญ วงเล็บที่6ครับ วาระที่3ใช้วิธีการเรียกชื่อลงคะแนนแบบเปิดเผย มีสมาชิกฝ่ายค้านไม่น้อยกว่า 20% นะครับ ระบุไว้ชัดเจนสวต้องเห็นด้วย เท่าไหร่ครับ1 ใน 3ก็คือ84คนในกระบวนการทั้งหมดพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอภิปรายอยู่เป็นขั้นตอนที่ ยุ่งยาก ซับซ้อน ซ่อนกล สส สว ถ้าไม่ร่วมมือ ไม่มีทางครับร่างฉบับนี้แท้งแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับในการติดตามการอภิปรายตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป พี่น้องประชาชนติดตามหลักการเหตุผลของสมาชิกรัฐสภา วงเล็บ7ครับ เมื่อมีการลงมติในวาระ3แล้วครับรออีก5วัน แล้วเสนอ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือ การตั้งกรรมาธิการวิสามัญ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญทั้งสองสภา นี่คือหัวใจหลักครับท่านประธาน วันนี้เราบอกว่ารัฐธรรมนูญ มันไม่ได้มาจากประชาชน หน้าที่ของพวกเราวันนี้พวกผมเป็นสสภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 เป็นตัวแทนประชาชนครับ มาจากการเลือกตั้งครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งเสียงของผมก็เป็นหนึ่งเสียงของประชาชนที่จะสะท้อน ในการแก้รัฐธรรมนูญ สิ่งที่สำคัญครับ คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องไปรับฟังความคิดเห็น ผู้ที่เห็นต่าง น้องๆนักศึกษา พี่น้องประชาชน องค์กรธุรกิจ ระบบราชการ วันนี้นะครับ เราต้องรับฟังทั้งหมดครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่พวกผมเองนะครับ ในฐานะสสสมัยแรก อยากเห็นก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ตอบสนองการทำงานของรัฐบาล ตอบสนองการทำงานของสมาชิก รัฐสภา และ ตอบสนองคนไทยทั้งประเทศ เพราะกฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นกฎหมายแม่บทเป็นกฎหมายใหญ่ที่ใครๆพูดถึง ท่านประธานครับ วันนี้นะครับ เป็นบทพิสูจน์จุดยืนของพวกเรา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิก วุฒิสภา ว่าท่านจะสร้างอนาคต ให้กับลูกหลาน ให้กับเยาวชน และประเทศไทย ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับ แก้ไข เราจะไม่ทำเพื่อใครครับ เราจะทำเพื่อ ประชาชน ขอบคุณครับ